มันเริ่มต้นจากการที่ตัวผมเองนะฮะได้ทำการโพสต์สรุปดราม่านี่ตามนี้เลย ความจริงผมมีการแก้ไข 1 ครั้งนะครับผมย้ำก่อนนะว่าผมมีการแก้ไขโพสต์1ครั้ง เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ดูการแข่งขันนี้ แต่เอามาให้แบบสรุปมาให้ทุกคนอ่านนะครับ ซึ่งผมก็ไปอ่านจากตาม X หรือ Twitter นี่แหละ คือสิ่งที่ผมโพสต์คือสรุปดราม่าชัยชนะ 6 นัดติดอัลนาเซอร์และจุดโทษท้ายเกมของโรนัลโดที่โดนกังขา ถูกไหมครับ มันเป็นชัยชนะที่ 6 ของอัลนาเซอร์ที่ชนะมา 6 นัดติดเลย ฟอร์มดีมากๆ แล้วก็ท้ายเกมเนี่ยมันมีดราม่าเพราะได้จุดโทษ แล้วใครเป็นคนยิงครับโรนัลโดโรนัลโดเป็นคนยิงจุดโทษ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นจุดโทษของโรนัลโดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่ผมเอารูปโรนัลโดมาแปะ คุณจะตีความว่าเป็นการผมแซะโรนัลโดก็แล้วแต่ อันนี้แล้วแต่มุมมองเลย แต่ส่วนตัวผมอะผมไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น 2 นี่ผมใช้คำว่าเรื่องนี้เหตุเกิดจากเกมอัลนาเซอร์เปิดบ้านเฉือนอัลไฟฮาชัดเจนนะครับว่าผมพูดถึงเกมนี้ เหตุดราม่าคือจุดโทษที่เกิดขึ้นช่วงทดเจ็บนี่ครับเห็นไหมผมย้ำชัดเจนว่านี่คือเหตุดราม่าเกิดจากจุดโทษช่วงทดเจ็บ และที่มันเป็นดราม่าจนผมเอามาโพสต์คือนี่ครับรูเบนเนเวส มัลคอม ริยัตมาเลสเมริเดมิรารูปซ้ายบนเนี่ยเป็นสโมสรอัลไฟฮาที่แพ้ทีมอัลนาเซอร์เมื่อคืนเนี่ยเห็นไหมเขาลงกันว่า Good Night เป็นจังหวะที่มีฟาวล์และเป็นจุดโทษ ต่อมาทางขวามือนะครับ เป็น IG ของทางมัลคอมที่อยู่ทางอัลฮิลาลนะครับ มีการลง story ว่า super penalty แล้วก็เป็นรูปปรบมือพร้อมกับอีโมจิเหมือนด่าคำหยาบแบบ แล้วก็หัวเราะฮ่าฮ่าแล้วคนต่อไปนะครับ ด้านล่างซ้ายริยาดมาเลสถ่ายรูปโทรทัศน์นะครับ ตอนจังหวะที่แบบเหมือนจะยิงจุดโทษอะไรเงี้ยที่กรรมการเขาให้จุดโทษอ่ะแล้วก็พร้อมกับอีโมจิหัวเราะแล้วก็ปรบมือปัดประชดประชัน แล้วก็ถัดมาทางขวานะครับรูเบนเนเวสลง story IG พร้อมกับอีโมจิหัวเราะและรูปขวามือนะครับก็จะมีคนนึงนะครับเขาโพสต์ว่า penalty kick in favor of Al Nassr แล้วก็มีเดมิเลาเนี่ยมาตอบกลับนะครับด้วยเนี่ยหัวเราะอีโมจิอะไรประมาณนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ทำให้ผมสนใจว่าเฮ้ยทำไมนักเตะ4คนนี้แม่งถึงลงอีโมจิพร้อมกันเลยวะแล้วประเด็นน่ะ2ใน4เนี่ยแม่งคือเพื่อนพี่โดนะเว้ยอาจจะไม่ใช่เพื่อนสนิทอ่ะอย่างเดมิเลาเคยอยู่ยูเว่กับพี่โดเผื่อบางคนไม่ทราบนะรูเบนเนเวสเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมชาติของพี่โดเคยเตะทีมชาติด้วยกันผมก็เลยสนใจว่าเฮ้ยมันมีดราม่าอะไรวะจนถึงขั้นที่พวกเนี้ยมันถึงกล้าที่จะโพสอะไรแบบนั้นโอเคที่แน่ไอ้มัลคอมกับรูเบนเนเวสอ่ะแม่งอยู่อัลฮิลาลเว้ยมันก็อาจจะมีแบบความแบบแข่งขันอาจจะมีแซะกันบ้างใช่ไหมส่วนริยัตมาเลสเนี่ยโอเคริยัตมาเลสเนี่ยแม่งพูดชัดเจนมาตลอดว่าเมสซี่แม่งเป็นเบอร์หนึ่งของโลกอาจจะมีความแบบไม่ได้อินกับพี่โดอะไรก็ว่ากันไปส่วนทางเดมิเลาอ่ะแม่งคือเพื่อนอดีตเพื่อนร่วมทีมพี่โดที่ยูเว่นะเว้ยผมก็เลยงงว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นส่วนทางสโมสรอัลไฟฮาเนี่ยผมเฉยๆเพราะว่าเขาเสียผลประโยชน์ไงเขาก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคประมาณนั้นนะพอผมโพสต์นี้ไปนะครับแน่นอนครับว่าอาทิตย์ก่อนเนี่ยผมไม่ 4-5 วันที่แล้วเนี่ยผมเพิ่งลงบทสัมภาษณ์ซึ่งเป็น quote นะครับของเลโอเนลเมสซี่ที่พูดว่านักเตะสมัยเนี้ยโฟกัสที่สถิติส่วนตัวมากเกินไปจนลืมโฟกัสถ้วยแชมป์อะไรประมาณนั้นอ่ะผมก็โพสต์ไปใช่ไหมก็มีเพจเขา2เพจเนี้ยนะครับเอาอีกแล้วนะครับก็มาแบบแชร์ไปนะครับให้ประมาณแบบเหมือนว่าผมโพสต์เพื่อให้แฟนคลับหรือผู้ติดตามเพจผมเนี่ยเข้ามาด่าโรนัลโด นะครับประมาณนั้นซึ่งผมก็ตอบไปแล้วใครที่ยังไม่ดูไปดูไลฟ์สดเก่าผมได้นะครับหรือไปดูไฮไลท์ที่ผมลงไว้ได้ซึ่งผมจะพูดประโยคเดิมนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยไม่สามารถบังคับให้ใครเนี่ยคอมเมนต์อะไรได้คือถ้าผมทำแบบนั้นได้ผมจะบังคับทุกคนที่อยู่ในเพจผมอะเข้ามาดูไลฟ์สดผมนะตอนนี้กูสบายไปแล้วอะถ้ากูบังคับคนคอมเมนต์ได้อะพูดตรงๆใช่ป่ะผมบังคับเฮ้ยมึงมาคอมเมนต์ในคลิปใน YouTube กูนะเว้ยกูจะได้แบบมียอดคนเข้ามาดูเยอะๆมันจะได้มี engagement ขึ้นมาใช่ป่ะถ้าผมบังคับได้ผมทำไปแล้วซึ่งผมไม่สามารถทำได้ให้ผมยืนยันประโยคเดิมนะครับกลับมาวันนี้2เพจนี้เอาอีกแล้วแต่ผมจะไม่พูดถึงอีกเพจนึงก็แล้วกันเพราะว่าเขาเป็นเพจเริ่มต้นใหม่ครับคือเหมือนเขาเคยโด่งดังมากๆมาก่อนแล้วก็เริ่ม reset เพจใหม่ผมก็เลยจะยังไม่พูดถึงเพจเขาเดี๋ยวจะหาผมไปโจมตีเพจเขาอะไรเงี้ยนะผมจะพูดถึงอีกเพจนึงที่ด่าผมเอาแต่ก็ต้องยอมรับว่าผมก็กวนส้นตีนนะ <laughs> อ่ะผมก็แคปที่เขาแชร์ผมจะลงโพสต์อวยเมซี่เชิดชูดั่งพระเจ้าก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรมีนะครับเคยมี แต่เลิกทำได้ไหมลงโพสต์เกี่ยวกับโรนัลโดแล้วให้ลูกเพจตัวเองเข้ามาเม้นด่า เข้ามาเม้นแซะโรนัลโดเนี่ยยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะเรานะครับนี่แล้วอีกเพจหนึ่งนะครับเสือกอะไรกับอัลนาเซอร์วะต้องวะนะครับไม่มีไม้เอกนะครับความจริงไม่ควรมีไม้เอกเสือกอะไรกับอัลนาเซอร์วะเงี้ยมันไม่ได้มันต้องเป็นเสือกอะไรกับอัลนาเซอร์วะนะครับอันนี้ต้องแก้อย่าลืมไปลบไม้เอกนะครับแล้วก็อ้ออยากจะแซะเพื่อให้ลูกเพจมาเม้นแซะต่อเป็นปกติของแอดมินเพจและสมาชิกเพจนี้แล้วก็เป็นรูปเอโมจิ4ตัวอ้วกนะครับนี่นะเขาก็ประมาณนั้นซึ่งอย่างที่ผมบอกทุกคนเมื่อกี้ครับว่าโพสต์ที่ผมโพสต์ไปอ่ะผมแซะอะไรโรนัลโดก็ <laughs> ไปลองคิดเอานะฮะจากนั้นนะครับผมก็แคปมาแล้วก็ไปแชร์ว่าแชร์โดยเจ้าของโรนัลโดแห่งประเทศไทยอันนี้ยอมรับว่าตัวผมเองก็กวนตีนนะครับก็มันห้ามได้จริงๆมันอดไม่ไหวอ่ะมันก็อยากเซลอ่ะ <laughs> เห็นด้วยกับเพจอัลนาเซอร์ได้ครับเห็นด้วยได้เลยกรกฎนะครับเพราะว่าเขาจะมีประโยคนึงที่เขาชอบพูดแอดมินเป็นยังไงลูกเพจเป็นอย่างนั้นใช่คุณกรกฎเป็นเหมือนพวกเขานั่นแหละนะฮะเป็นอย่างที่เขาพูดไว้สิ่งที่ผมทำอ่ะไม่เป็นการแซะโรนัลโดหรือเปล่าเลยผมก็ไม่นั่งคิดนะแต่ผมคิดยังไงผมก็ไม่รู้สึกว่าผมแซะอะไรเลยนะครับมันน่าจะเป็นที่จิตใจพวกเขาที่เขารู้สึกว่าผมแซะนะอันนี้ผมก็แก้ไขไม่ได้ตรงนั้นจริงๆทีนี้เรามาดูคอมเมนต์กันต่อครับพอเขาแชร์โพสต์ผมเสร็จใช่ไหมเขาก็มาคอมเมนต์ในโพสต์นั้นด้วยนะเขามาบอกว่าตั้งใจทำเพจข่าวสารเมสซี่บาร์เซโลนาอินเตอร์ไมอามี่แต่มันห้ามยากที่จะไม่เสือกเรื่องของโรนัลโดเข้าใจว่าหาเงินจากช่องทางนี้แหละเนาะแล้วก็เป็นรูปปรบมือลูกเพจเขาเนี่ยก็มานี่เห็นไหมคอมเมนต์ถูกใจแล้วก็ยกนิ้วให้นะครับแล้วก็มีตลกจริงทีนี้มาเสือกเรื่องโดสุดท้ายก็สันดานเดียวกันหมดนี่จริงครับตลกสิ้นดีนะครับสรุปนิสัยเสียเหมือนกันหมดเพราะอยากด่าโรนัลโดแค่นั้นแล้วก็มีคนนึงน่าจะเป็นลูกเพจผมนะครับมาบอกว่าใช่ใช่เห็นด้วยครับก็เป็นรูปตอนที่เขาเนี่ยโพสต์แขวนยามาวนะครับยามาวชอบไปโพสต์ก่อนเกมอ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะชนะนู่นนี่นั่นอย่างไอ้ล่าสุดเนี่ยโพสต์ก่อนเกมที่เป็นรูปมาดริดเห็นไหมที่ยิงประตูใส่มาดริดได้อะไรเงี้ยประมาณนั้นก่อนที่จะแข่งนะเนี่ยเขาก็ไปโพสต์เหมือนกันคนนี้เขาน่าจะสื่อหมายถึงว่าที่มึงเองยังมาเสือกเรื่องของยามาเลยอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาคิดอย่างนั้นหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าใช่ใช่เห็นด้วยครับประมาณนั้นน่าจะเป็นการแซะอะไรนะฮะก็นั่นแหละครับหลังจากนั้นผมก็เลยได้ไปตอบเขานะเพราะในเมื่อเขาเนี่ยตอบผมมาผมก็ต้องตอบเขาถูกไหมตลกดีนะครับลงข่าวก็หาว่าเสือกแล้วทีมาตามเม้นตามแชร์โพสต์ผมนี่เรียกอะไรดีครับโอเคผมก็ยอมรับว่าผมก็กวนส้นตีนเขา <laughs> ก็มันอดใจไม่ได้จริงๆอ่ะพี่ชายให้ผมแซวได้ไงเดี๋ยวผมอ่ะนี่ครับทีนี้เขาก็มาด้วยประโยคที่เขาบอกว่าเป็นประโยคเด็ดนะครับเป็นประโยคไฮไลท์ของเขานะครับบอกว่าเขวี้ยงก้อนหินใส่คนอื่นแล้วหวังว่าคนอื่นจะโยนดอกไม้กลับไปให้เหรอครับ นี่คือประโยคที่ผมกำลังงงว่ากูเขวี้ยงก้อนหินตอนไหนวะ เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนนะอย่าเพิ่งคุณโฟกัสไปอย่างเดียวนะครับเขวี้ยงก้อนหินใส่คนอื่นแล้วหวังว่าคนอื่นจะโยนดอกไม้กลับไปให้เหรอครับนี่นะครับเดี๋ยวกูแป๊บนึงเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับนี่มาดูโพสต์ผมใหม่นะครับมาดูโพสต์ผมใหม่นะครับสรุปดราม่าชัยชนะ6นัดติดของอัลนาเซอร์และจุดโทษท้ายเกมของโรนัลโดที่โดนกังขาก็ไม่ได้แซะโรนัลโดนะครับเป็นการพูดประโยคนะเรื่องนี้เหตุเกิดจากเกมอัลนาเซอร์เปิดบ้านเฉือนอัลไฟฮา 2-1 ก็ไม่ใช่ประโยคแซะโรนัลโดเหตุดราม่าคือจุดโทษที่เกิดขึ้นในช่วงทดเจ็บที่กรรมการเป่าว่าเป็นจังหวะแฮนด์บอลที่หลายคนต่างไม่เห็นด้วยว่าไม่ว่าจะเป็นรูเบน ออกมาโพสต์และคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียด้วยอีโมจิประชดประชันหลังจากที่โทษแบบค้านสายตาก็ไม่ได้แซะนะครับไม่ได้มีปาก้อนหินเลยประโยคนี้ไม่ได้มีปาก้อนหินเลยนะครับอ่ะต่อไปรวมไปถึง account ของทางอัลไฟฮาก็ไม่ได้ปาก้อนหินนะส่วนทางโค้ชของอัลไฟฮาพูดหลังเกมว่าไม่จำเป็นต้องแข่งให้ครบ34นัดไทยลีกมันถูกจัดเพื่อไว้เพื่อเอาใจโรนัลโดอยู่แล้วโค้ชอัลไฟฮาพูดครับโค้ชอัลไฟฮาพูดจริงๆผมแค่เอามาโพสต์ผมไม่ได้พูดเองต่อไปนะครับอาชิโอเวียไม่มีการพูดถึงโรนัลโดประโยคไหนที่ผมปาก้อนหินใส่โรนัลโดมาดูนี่วิธีการเขวี้ยงก้อนหินที่ถูกต้องคือแบบนี้ครับเสือกไล่กับอัลนาเซอร์ว่ะอันนี้นี่คือการเขวี้ยงก้อนหินครับเพราะใช้คำว่าเสือกนี่ครับคือการอันนี้คือของจริงนะที่เขาบอกว่าผมอ่ะโพสต์เพื่อให้ลูกเพจมาด่าโรนัลโดอ่ะมันเป็นแค่ข้อสันนิษฐานของพวกเขานะครับแต่ที่พวกเขาทำอยู่นี่คือการเขวี้ยงก้อนหินใส่ผมคือการแชร์โพสต์ผมเพื่อให้ลูกเพจเขามาด่าผมอันนี้คือของจริงครับนี่เขาเรียกว่าการเขวี้ยงก้อนหินดังนั้นนะครับที่เขาบอกว่าผมเขวี้ยงก้อนหินใส่คนอื่นเนี่ยผมว่าไม่ใช่สิ่งที่เขาทำอ่ะคือการเขวี้ยงก้อนหินครับ นะฮะอ่ะมาต่อเมื่อกี้กูถึงอันไหนวะนี่อันนี้นะผมก็เลยตอบเขาไปว่าลงข่าวเฉยๆเนี่ยนะ <laughs> กูก็คิดอย่างนี้จริงๆนะเว้ยคือทั้งโลกอ่ะไม่ใช่แค่ผมคนเดียวแน่นอนที่ลงข่าวเนี้ยใน Twitter ใน X อ่ะแม่งลงกันเป็น100-200 คนในประเทศไทยก็มีลงนะเว้ยอ่ะทีนี้เขาก็มาบอกว่าสาบานก็ตายฟรีเลิกแถเถอะโอเคผมก็เลยตอบเขาไปว่าลดอคติลงบ้างเหอะไร้สาระมากแต่ละวันเนี่ยนี่ผมโพสต์ข่าวไม่ได้โพสต์ด่าโรนัลโดถ้าทำเมื่อไหร่มาด่าก็ยังไม่สายไปตามด่าเพจที่เอาโรนัลโดไปแปะเว็บพนันนู่นทำตัวเหมือนเด็กหวงของเล่นทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นเจ้าของตลกโอเคประโยคนี้คือผมพยายามจะบอกเขาแหละคือคุณไม่ใช่เจ้าของโรนัลโดนะเว้ยคือทำไมต้องพอเป็นผมโพสต์ถึงโรนัลโดทำไมถึงต้องมีปัญหาทุกครั้งแล้วสิ่งที่ผมโพสต์โอเคมันอาจจะเป็นเรื่องลบแต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นไงผมไม่ได้ fake news ขึ้นมาแบบอย่างเช่นโรนัลโดไปทำไม่ดีกับใครผมไม่ได้ทำอย่างนั้นผมโพสต์มันเป็นสิ่งที่คนอื่นเขาก็โพสต์กันตามปกติเวลาผมโพสต์อะไรดีๆถึงโรนัลโด คุณไม่เคยมีปัญหาเพราะคุณรู้สึกโอเคใช่ไหมหรือบางทีคุณแค่ไม่เคยเห็น ผมทำเพจมา 3-4 ปีนะครับผมจะบอกให้ว่าเมื่อก่อนผมจำได้ว่าตอนโรนัลโดอยู่แมนยูผมทำเป็นวิดีโอเลยด้วยซ้ำแบบเป็นวิดีโอแบบเหมือนดีใจที่โรนัลโดยิงประตูได้หรือเวลาโรนัลโดแบบฉลองอายุเท่าไหร่อย่างเงี้ยวันเกิดโรนัลโดผมก็ลงเมื่อก่อนผมทำอย่างนั้นจริงๆแต่คนเหล่านี้เขาไม่เคยเห็นเขาจะเห็นก็ต่อเมื่อเวลาผมลงข่าวด้านลบของโรนัลโดและเหมือนกันครับเวลาที่ผมบ่นเลโอเนลเมสซี่พวกเขาจะไม่เคยเห็นเวลาผมบ่นเมสซี่แต่เวลาผมอวยเมสซี่เนี่ยเขาเห็นทันทีแล้วเขาจะรู้สึกว่าโอ๊ยสวัสดีนะจิบเลยครับนะจิบขึ้นไลฟ์กับผมไหมนะจิบบอกว่ากิจยอมรับผิดไปเถอะนายก็รู้ฝั่งนั้นมันถูกเสมอเดี๋ยวสุดท้ายผมจะให้เขาถูกแน่นอนครับแต่ตอนนี้ผมขอ declare ตัวเองก่อนนะครับผมก็ตอบเขาไปแบบนั้นเขามาตอบผมนะครับพวกเพจแปะเว็บพนันเนี่ยมันก็หากินแบบนี้อยู่แล้วผมไม่ได้สนอะไรแต่เพจที่ตั้งตนเป็นสื่อกลางให้แฟนคลับฝั่งเมสซี่อินเตอร์ไมมี่บาร์เซโลนาเจตนาโพสต์ให้ลูกเพจมาแซะแบบนี้ดูการกระทำแล้วมันตลกครับอ่ะโฟกัสที่ประโยคเขานะครับโฟกัสที่ประโยคเขาพอเขาบอกว่าจำประโยคเขาไว้นะอ่ะต่อมานี่คือสิ่งที่ผมตอบเขานะครับอ้าวการที่หากินผิดๆไม่สนใจแต่ผมที่ชอบเมสซี่มากกว่าโพสต์เรื่องโรนัลโดหาว่าเสือกลูกเพจไม่ใช่ผมผมไม่สามารถบังคับไปบังคับให้ใครมาเม้นอะไรได้ถ้าทำได้ผมทำไปนานแล้วเจตนาที่ผมโพสต์เนี่ยไม่มีทางที่คุณจะรู้ได้มันเกิดจากการเดาเอาเองของคุณแต่ที่คุณแชร์โพสต์ผมเพื่อไปให้คนมาด่าอันนี้สิชัวร์จริงหลังๆมานี้เริ่มหลุดเยอะนะธันวาคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แล้วขอยืมคำพูดเทพคิดสมัยที่ผมทำเพจแรกๆแล้วคิดแบบที่คุณคิดมาหน่อยไอ้ที่โพสต์ให้ลูกเพจมาด่าเนี่ยตอนนั้นเทพคิดบอกผมว่าผมไม่สามารถคุมความคิดของคอมเมนต์ได้หวังว่าจะเลิกวุ่นวายกับเพจผมนะธันวากลับไปมองตัวเองเถอะเพราะผมอ่ะคุยกับคุณมาเกิน10 ครั้งผมสรุปได้เลยว่าคุยกับก้อนหินยังเข้าใจง่ายกว่าคุยกับคุณอันนี้ก็ยอมรับว่ากวนตีนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าไร้สาระโพสเจตนาให้คนอื่นมาแซะโคตรบ่อยแค่พวกผมไม่สนใจปล่อยผ่านไปปล่อยผ่านเฉยๆเอาเถอะอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะเสียเวลาใช้ชีวิตไปเถียงกับคนแบบนี้บายแต่แค่พวกผมไม่สนใจนี่ขนาดไม่สนใจนะครับแชร์โพสผมบ่อยมาก <laughs> ไม่สนใจแต่แชร์โพสผมไปให้ลูกเพจด่าบ่อยมากอ่ะผมก็เลยตอบไปว่าผมก็ทำมาตลอดนะถ้าจะบอกถ้าเขาบอกว่าแบบจะทำอะไรก็ทำไปเถอะผมก็ทำมาตลอดนะทำตามใจผมเนี่ยแล้วก็มีปัญหาตลอดสรุปผมทำได้ไหมเนี่ย